บุญตอมลุยแหลก ใครว่าร้อยเอ็ดมีแต่ของแซบอีสานวันนี้บุญตอมจะพามาพิสูจน์ร้านที่เขาว่ากันว่าเป็ดเอ้ย
วัน รัก
เด็ดจริงๆ นั่นก็คือกุ้งนางเป็ดย่างที่ตลาดหนองแคนครับ ถึงแม้ชื่อเขาจะชื่อร้านกุ้งนาง แต่เมนูที่ทำให้ร้านนี้โด่งดัง และเป็นที่พูดถึงมากที่สุดคือเป็ดย่าง เป็ดย่างของที่นี่เขาว่ากันว่าหนังกรอบกลิ่นหอม เนื้อเป็ดนุ่มไม่เหม็นสาบแถมยังชุ่มฉ่ำกำลังดีครับ ได้ลองของอร่อยระดับตำนานที่ไม่ควรพลาดใครกินเป็ดย่างสูตรกวางที่ดีต่อใจที่สุดในย่านนี้ต้องมาที่นี่เลยครับตอมขอลองสักคำก่อนครับว่าจะสมคำร่ำลือหรือเปล่า
ตุ้ง บุญครับ
โอ้ย สมคำร่ำลือจริงๆครับ